เทศนากนั้นลงสอง เกาเต็บตัดใจเก่าให้ไลเอาตูเจ้าเก่ามวนเปียว ปุ่นลองหนังหือตักไลหันใจ สว่างใจซื้อเปลี่ยนเจ้อหือหนังหือนั่นออก้วยกาเกาหันลองตั้งนั่นก็เป็นอนัตตา นั่งเก่าออ เกาหันลอง เกาหันเกาหาหันลองตั้งอันยุ่มโขนั่นเป็นตั้งอันย่องแล ตั้งอันสว่างอันเสือนั่นอำปันอจูกะสัง ลองตั้งอันหัวใจเกาตึกตึก ตึกส่วนให้ไหลปิญญานั่นเกาอ้างตีให้ใจสว่างเสือเลยน้ำหมักจะปิด แลให้จูอาสักเกามวนเปียวออเกาถังลองตั้งในจังเค เปลี่ยนลองตั้งอันกวนถูกหลี เฮ็ดในจูอาสักเขา อันปอดหนาในโลในโลกาในออ เกาปองเฮ็ดลองตั้งใหญ่หนาตั้งหลายออ เกาแต่เฮ็ดเฮือนไหล ผูกซอมสวนต้นคือหมักจะปิด ไหลปุ่นตูเจ้าเก่าออ ตูเก่าเฮ็ดสวนไหลอู้อู้เย็นไหล และผูกซอมต้นหมักกูเจ้อกูเมียวออ เกาขุดน้ำหนองตั้งหลายปนอันตักหด ปลาเถินอันมีต้นไม้หลายเมียวนั่นออ เกาซื้อเอาคากวนใจคากวนยิงนำหน้าเลไล่ลุก คาอันเกิดเล่งมากันในเฮือนเก่านั่นออเกาไลมักมีผงโซผงโวนำหน้าเสเขาเชื่ออันยำอยู่กันในเวงเยรูซาเล็มนั่นออ เกาซ้ำ ผ่าเก็บเอาขวัญเงิน คำพันตาเจ้านั่นเสกตีเมืองอันเกาอุปเปิงตั้งหลายนั่นมากองไว้อีกตั้งผู้ยิงกวนใจตั้งหลายเฮ็ดป่วย จัดแสง ปุ่นเก่าเลเก่าไหลผู้ยิงนำหน้าจอมหนังกวนใจถูกใจจึกใจนั่นออ ดังนั้นแลเกาฮอดถึงตั้งอันใหญ่ สูงแล แผ กว้าง ตูตอนมาหรือตอนหน้าเสเขาเจื้ออันยามอยู่ กันกว่ากันในเวงเยรูซาเล็มนั่นแหละปิญญาเกาก็อ่ำต้นหายกว่าเสกตีเกาลาลา การเกาใครไลนั่นเกาไลกูเจื้อกูเปิงโอเกาอ่ำแป่อ่ำเทงแปดการหัวใจเกา จมเสือนั่นเสียเจื้อเสียเปิง เกาอุบเว้าเลยกาอันเกาคัดใจโจจาเฮ็ดกามีตั้งเสียงตั้งหลงนั่นแหละ ลองตั้งเจ้านั่นตัก ตักเสียงเปลี่ยน ตักเสียงเปลี่ยนอาจูที่เก่าโอ เจ้านั่นตั้งเสียงเปลี่ยนอาจูที่เก่าโอ นางนั้นเลเกาไข่ใจวุ่นใจด้วยลองอันเก่า เอามือปองเฮ็ด การเก่าไข่ ไล่คัดใจโจจาเอาแห้งออก เฮ็ดสั่งทันหือมาเย้านั่นเสียแลเกาไลหา หันกูเจื้อกูเปิงนั่นเป็นอนัตตาล่อนๆแลเป็นเหมือนเจื้อดังอันกินลมกินแรงกุ้ยแล อำปองลองกระสังลาลา ที่สุดมันจำคนหอคำจังเฮ็ด จอมกะหนังอันคนหอคำอ่อนตั้งเจื้อนั่นยำเฮ็ดมาเย้านั่นกุ้ยอ๋อก็เปือเจื้อหนังไหนแลเกาซ้ำไข่ใจว่นใจด้วยลวยลองปิญญาอีกตั้งตั้งอันย่องมา อีกตั้ง ตั้งอันเงื้อง่าเงื้อง่าเป็นเจื้อหนังหือนั่นอ๋อ เมื่อนั่นเกาหาว่า ปิญญาเมียดหลีเหลือต้นนาเสตั้งอันให้มึกเหมือนเจ้าหนังอันแรงเมียดหลีเหลือต้นนาเสอันรับสิ่งนั่นอ๋อ กวนนั้นมีปิญญาเขานั่นมีหมักตากันในกอกหูเขาแลกวนมึกจำ จังกว่ามากันในรับสิ่งออ ว่าหนังไหนว่าไหนนั่นอ ในว่านั้นเสโกเกาหาหันลอง อันอมูเจื้อเจื้อเหลียวเปิงเหลียวกวยฮอดถึงกะเหนือเขาตั้งหลายอ เกาลัดกันในหัวใจ เกาเลว่าอมูอันเตไลตกหอด กะเหนือเขาเจื้ออันเงื้อเงื้อง่านั่นตักตกหอดถึงที่เกาเกาเหมือนเหมือนกันกุ้ยเลเกาในเปลี่ยนคนมีปิญญาสิโกตักมีอจูกะสังว่าหนังไหนอ เกาเลยหาว่าอัมมี อจูกะสังเป็นอนัตตาล่อนล่อนกุ้ยอ ว่าหนังไหนอ ผู้ไลก็อ่ำต้องอ่ำต้องกวนอันมีปิญญาผู้ไลเสก็เสกวนก็อ่ำต้องกวนให้หมึก มือขิงกาล่ากำดึนนั่นเปิ้นตักหลงลืมเปียดเฮาก็มีตั้งเสียงตั้งหลงออ เฮากาอันเปลี่ยนกวนมีปิญญาอีกตั้งกวนให้หมึก ตักอ่อนกันตายกว่าเหมือนเหมือนกันออ เปื้อในเลเกามือจัน ตั้งอันอสักลิบก็เปือลองตั้งกำการมีกันไหนตั้งอันอสักลิบอยู่นั่นอำปอง อาจูปุ่นเก่าลาลาเล่ให้เก่าหดตุกข้ากวยโอ กามีตั้งเสียงตั้งหลงเปลี่ยนอนัตตาล่อนล่อนเล เก่าก็เลยกินล้มกินแล่งกวยโอ นอกเสียในเก่าซ้ำมือจานลุยลองตั้งอันเก่าใกล้คัดใจเฮ็ดหยาบเฮ็ดผิดไว้เจอนั่นก็เปือเก่าหาลองอันเก่าตักไหลไว้ กึดไว้จันปุน ก็อันตักเปลี่ยนมาลืนหลังเก่านั่นโอ ก็นั่นเตเปลี่ยนก้นมีปิญญาหือเตเปลี่ยนก้นเงือเงือง่าหือผู้ไหลเตหาไหล ว่าชื่อหือเสโกก็นั่นตักอุปเปิงการเก่าคัดใจโจจาเฮ็ดไว้นั่นไหล การเก่าเฮ็ดลวยปิญญา เก่าไว้กันในเมืองโลกาในนั่น ไหล ลองตั้งนั่นก็เปลี่ยนอนัตตาล่อนล่อนกุยโอ ก็เปือในเล่เก่าขึ้นทบหันว่าอำมีตั้งอันมุงท่ามองท่าเล่กุ้ยไหลใจลู่ลวยลองการเก่าใกล้คัดใจเฮ็ดหยาบเฮ็ดผิดไว้เจ้านั่นออ ลองมันจำปิกซ้ำเปลี่ยนก็อันเอาตั้งปิญญาญาณอีกตั้งตั้งอันกัดอันขันเสเลใกล้คัดใจเฮ็ดไว้เชื่อนั่นเสโก กามีตั้งเสียงตั้งหลงนั่นตักไหลไว้กึด ไว้จันปุ่นก็อันยังอำไหลเฮ็ดกะสังเลให้ไหลมาจำจ้าโอ ลองตั้งในก็เปลี่ยนอนัตตาเปลี่ยนลองตั้งอันอำตลาโอ เกาเฮ็ดสั่งอยู่หยับใจยุ่งใจอยู่จูอสักเล เฮามีอจูกะสัง การนังอันอสักเมาเยายืนอยู่นั่นการเมาเฮ็ดเมาสั่งตั้งสิ่งตั้งหลงนั่นอำปันอจู กุ้ยอำกายังเปลี่ยนลองตั้งอันหยับใจยุ่งใจเฮ็ดให้เปิ้นเปลี่ยนหูไข่หูเมากล้วยโอเหลือเสียนั่นขิงกลางคืนก็ หัวใจเมาอำไหล แต่ไหลหนิมลองตั้งนั่นก็เปลี่ยนอนัตตาโอ ตั้งอันกินอันคบตั้งอันหัวใจเมาเปี่ยวเปี่ยว กันในลองตั้งอันมันใกล้ขัดใจเฮ็ดหยาบเฮ็ดผืดนั่นเป็นตั้งอันถูกหลีเฮ็ดเสเปิ้นปุ่นกวนเฮาออ ลองตั้งนั่นก็เกาหาว่าเป็นอาขว้างอันพระเป็นเจ้าปันออ โป โปมันโปมันอ่ำโปมันเจ้าอ่ำปันอขว้างจึงผู้ไหลตักกินไหล ผู้ไหลตักจำจาไหล พระเป็นเจ้าปันปิญญาญาณอีกตั้งอขว้างอันจมเสือที่ก็อันมันเจ้าทุกใจเจิกใจนั่นอ๋อ ที่ก็อันมีอเปียดนั่นจำมันเจ้าใจให้เขาเฮ็ดการงานอันหยับใจพึดใจหน้าหลงหลัง ให้ไล เก็บ หอมจู้ซิมไว้ปุ่นอันตักเป็นที่ก็อันทุกใจเจิกใจพระเป็นเจ้านั่นอ๋อ ลองตั้งในก็เป็นอนัตตาเหมือนเชื่อหนังอันกินลมกินแหล่งกวยนั่นอ๋อ